สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูอุ้มอีกแล้วนะคะ คุณครูมีนิทานมาให้เด็กๆฟังเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะ เด็กๆรอฟังนะคะ ใครพร้อมที่จะฟังนิทานแล้วเอ่ย งั้นเราไปฟังนิทานกันดีกว่าค่ะ นิทานประกอบเพลง
ตอนล้างมือก่อนทานอาหาร
ฮ่า <laughs> สนุกจังเลย กลับมาแล้วครับ อู้หูหิวจังเลยครับแม่ครับทำอาหารเย็นหรือยังครับ
ยังเลยจ้า แม่ว่าลูกไปอาบน้ำล้างหน้าล้างตาให้เรียบร้อยก่อนนะ
อืม อุ้ยแต่หิวจังเลยอ่ะขอกินก่อนดีกว่าคุกกี้สักชิ้นก็แล้วกันนะครับ กินแก้หิวสักหน่อยนึง อร่อยจริงๆเลย
เอ๊ะทำไมบิลลี่ยังไม่มาอีกอ่ะ
นั่นสิ วันนี้ช้าจังลืมหรือเปล่า
ปกติบิลลี่ไม่เคยช้าอย่างนี้นี่นา หรือว่าจะไม่สบาย
จริงด้วยอาจจะไม่สบายก็ได้
ชักเป็นห่วงแล้วสิ
ฉันว่าพวกเรารีบไปหาบิลลี่กันดีกว่านะ บิลลี่
บิลลี่
โอ้ยฉันปวดท้องอ่ะ
เอ้า แล้วไปทำอะไรมาถึงได้ปวดท้องอ่ะ กินอะไรแปลกๆมาหรือเปล่า
ก็เปล่าอะนะกินคุกกี้ไปอย่างเดียวเองอะแต่พอกินเข้าไปไม่นานเนอะก็ปวดท้องมากเลยอะ
คุกกี้เสียหรือเปล่า
ก็ไม่น่าจะเสียนะแม่เพิ่งทำเมื่อวานนี้เองอะโอ้ย
อืม กลิ่นยังหอมอยู่เลย
อืม ไม่น่าเสียนี่นา พวกนายลองชิมดูสิ
อืม อร่อยดีนะ
แล้วบิลลี่ปวดท้องได้ยังไงอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เอ๊ะ แล้วตอนนายกินน่ะ นายล้างมือก่อนหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อไม่ได้ล้างหรอก ฉันกลับมาถึงบ้านก็เปิดคุกกี้กินเลยไง
อ๋อ มือนายอ่ะเลอะมากเลยนะเนี่ย
เพราะว่าบิลลี่ไม่ล้างมือ พอเอามือสกปรกไปหยิบของกิน เชื้อโรคก็เลยเข้าไปในท้อง ถึงได้ปวดท้องยังไงล่ะ
ฉันจำได้เมื่อเช้านายเล่นชิงช้าที่โรงเรียน ชิงช้าสนิมเขลอะเลย ขากลับบ้านนายก็ไปเล่นกับลูกหมาข้างทาง แล้วก็วิ่งหกล้มตอนใกล้จะถึงบ้าน
กิจกรรมที่นายทำมาทำให้มือของนายมีเชื้อโรคติดอยู่เต็มไปหมดเลยพอนายกินอาหารโดยไม่ล้างมือก่อน เชื้อโรคก็เข้าไปอยู่ในกระเพาะ นายถึงได้ปวดท้องยังไงเล่า
<laughs> ฉันสัญญานะ ต่อไปนี้ฉันจะล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารทุกครั้งเลยอ่ะ
ดีมาก
ไอติมเย็นๆจ้า ไอติมเย็นๆจ้า
ไอติมนี่นา เราไปซื้อไอติมกินกันเถอะ
เดี๋ยวสิกิฟฟี่ พวกเรายังไม่ได้ล้างมือเลยนะ
เออ จริงด้วยแฮะ ลืมไปเลย
งั้นพวกเรารีบไปล้างมือก่อนที่รถไอติมจะไปดีกว่านะ
เย้
กลับมาจากโรงเรียน รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างมือเร็วไว แล้วก็ทานอาหาร กินขนมหวานหวานที่แม่ทำให้อะอะก่อนกิน ฉันลืมอะไร ล้างมือ ล้างมือ นั่นไง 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 รีบไปเร็วพลัน ลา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 ลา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 จำไว้นะพวกเรา กลับมาจากข้างนอก ฝุ่นเชื้อโรคมากมาย ต้องล้างมือเร็วพลัน อะอะอย่าลืม จำไว้นะพวกเรา ล้างมือ ล้างมือ นั่นไง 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 รีบไปเร็วพลัน ลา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 ลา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 ก่อนจะทำอะไร ล้างมือให้สะอาด ก่อนจะทำอะไร ล้างมือให้สะอาด จำไว้นะพวกเรา กลับมาจากข้างนอก ฝุ่นเชื้อโรคมากมาย ต้องล้างมือเร็วพลัน อะอะอย่าลืม จำไว้นะพวกเรา ล้างมือ ล้างมือ นั่นไง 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 รีบไปเร็วพลัน ลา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 ลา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 ก่อนจะทำอะไร ล้างมือให้สะอาด ก่อนจะทำอะไร ล้างมือให้สะอาด
นิทานเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆชอบและคิดว่าสนุก ไว้สัปดาห์หน้าครูอุ้มจะนำนิทานมาให้เด็กๆฟังใหม่นะคะ แล้ววันนี้เวลาของคุณครูก็หมดลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย